สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่นาบักแมนนะครับผม เราจะมาเอาปลาสะมานามันนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ของเรา นี่ครับผม วันนี้พบกับสาวแต้มนะครับ ขนาด หยิบใส่กล่องเสย
โอ้ย
ไม่เอามองนี้รถไปย่างนี่
มันเลิกเด้อยู่นี่มันเลิกกว่าอยู่ใต้เด้
หมอมองนี้เอาได้เยอะสิว่านให้วันนี้
มันน้ำไหลอยู่นี่
สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กับเซียนลินนะครับ
เฉยนู่นไปดูเซียนฮัทครับ
มาสิเป็นมือกล้องให้
ดูครับผม ดูหน้าตาครับ
บ่ขี้คานว่าน้ำ
แหม อย่างกับลูกคนหนูครับ แอบรักสาวคอมพิวเตอร์ครับ
ยันลงซ้าได้เยอะ ไปแม่นเขาลงไปใต้ผุนไป
เรียนก่อน
พากันลงไปใต้ผุนไป ไปว่าใต้ผุนยังบ่ว่าเนี่ยนี่ไม้กับไม้เนี่ยแท้
มีปลาหน่อยวะ หรือมันไหลอยู่นี่ฮะถ้าจะลงไปลงเออ ลงไปใต้ปะ
บรรยากาศ สุดยอดครับผม
อยากลงน้ำปะเพื่อนปะ ไม่กูจับ
อะไรไป
ตามมือ
เก็บเลยกูเออ
นี่ไงปิดอยู่นี่
จะลงไปทางใต้
เอาเข้าไป
มองหามีแต่ปลาดุก
ต่อแล้วต่อแล้ว
อยู่นี่แม่งได้ปลาเค็งนี่
เดี๋ยว
แม่งกูหาปลาแม่งบ่ยานแหล่ยานดำเลยวะ
เมืองสุดมันใส่อะไร
อ๋อลิงจะเอารถลงไปอ่ะ
ได้อยู่
บ้าบ่ไกลไกลเว้ย ไปครับผม วันนี้อยู่กับเซียนลินนะครับ เป็นไกด์นำทางจะไปหมาย อยากเอา
พูดได้อยู่หรอ ขี่รถไปห้ามกับเจ้าไหม กูครับเขาลงมาเขาลงมาเหรอ
เอาให้ ผู้ใด ให้กูครับ
เอาเจ๊เหรอ
จังนี้เอาชิลงมาอยู่
ผมก็สิลงมากันได้หรอ
เอาคือบอลลูลงมาจ้ะ
อ๋อดีด้วย
เต็มรอบเอายากนะฮะนายเอาขึ้นมา
เฉย ผู้ถ่ายก็ถ่ายขนาด
เอาขึ้นมาเบิ้ลรอบมาเลย
ไม่รู้นะ
ว่าขี่รถ หลายน้อยกูขี่รถพ่อเวียนให้สุดเลย ขี่รถ ใส่พ่อเพียวผม โอ้มองจากเทียนฮะ
ชื่อแหหอมสาย
แม่ทางลงทุกคน
นี่นะลงนี่ก็ได้คน
ลงได้เหรอ โดดซักลงไปเลย
เป็นเงินแล้วถือบัวลงมาอยู่พ่ออยู่ตรงน้ำ
เห็นอยู่ เย็นจัด แม่งเลิกเลยวะ
เลิกเลย
แม่งเย็นจัด
ลอยเหรียญแล้วแม่น
มุดมึงทำแม่นมุดมึงดู มึงต้องมุดก็พอถึง
โอ้งามไหม
โอ้โหโคตรใหญ่อ่ะ
ตั้งเลยซุกปลายมันขึ้นแม่น นี่ ซุกปลายมันขึ้นแม่น มึงยัง
เออยังขนาดเออยังขนาดเออ
เอาพอ
เออแก้วแก้วแก้ว
ก็ดึงไปยังไงวะ
เสร็จไหมโคตรเยอะ
วานเทือนหนึ่งปลดอยู่2 ชั่วโมงเลย
โอ้ โหมันเป็นสปีดเลยนี่
โอ้ยังเหลืออยู่ ปกติก็มีเจ้าไหม
เออ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
แม่เออ บอกคนใหญ่ว่ะ
เอารุด
อ๋อ ตัวหนาวจ้ะ
เอาบักโจ้กระซังมึงเอามามึงเอาไว้เถอะ
จักว่ะ เขาบอกมาให้น้ำ
จ้ามันเฮ็ดหยัง พี่สาว
เอ้ย
สักกิ่งน้อยอันนั้นปล่อยลง
เยอะ
มีจริงอยู่วะ
ปลานิลเฮ้ยปลากา
ปากกาอันนี้เอาไว้
ปากกาปากกาเอาไว้แซ่บเพื่อยังปิ้งตำบะฮุง
อันนี้ปล่อย นี่ ตัวน้อยนี่อันนั้นเอาขึ้นเลยเอาใส่เลย แม่งกูว่าอยู่แม่งกกกกอยู่ไหนนี่วะ
ปลาเขาใหญ่เนาะไม่ต้อง โอ้เดือดแล้ว
ขางเลยฮัน
ฮะ
เดี๋ยวมึงยกเชือกมัน
ฮัน
แม่มันมีมองอยู่ฮะ
ขึ้นอีก ตัวเนี่ยสองตัว แม่งตีนกูสองตัว
เดี๋ยว
มึงแม่ลูกแม่แม่เปิดให้กูดู
ว่างวะ
บักโจ
เอามึงบริเกียรพยาบงร้อยนี่
เหยียบอยู่หน่อยนึงบ่ได้เหยียบแห้งคือมึงไง
บักตัก เอา
เอาเดี๋ยวจะปลาไปใช่ปะ
อย่าลืมมัดปากกระซังกันนะกูว่านี่
เฮ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้ว
ชิบูจิ
ชิวจิแมน
เฮ้ยเฮ้ย
เสแมนว่าเนี่ยเขาเบิ่งดู
ไปมาตัวใหญ่ตำรวจ
อย่ามึงจะถ่ายดิมันห้าวนะ
เอออะไรอ่ะ
เออมา
มึงหัวอย่างวะ
ปล่อยเลย
เอามึงก็ปล่อยมือกันไหม
จักแห่บักลิ้นอยู่เฉยมาเนี่ย
เอาอย่างมัน ป่ะ
เอามือมึงไหม
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
เออ
นี่ครับนี่ครับผลงาน
ปลายังเนี่ยกูเลย มันข้อกูแม่ง ขาตัวตาย ขาตัวตายแล้วล่ะตุน พอแล้ว แม่งไงบ่ได้ปลาดิ
แม่กูหัวอยู่ใต้น้ำเหรอ เจ้า
ยัง
มือหัวเหี้ยยัง
ใส่แมนแมนโซ่ด้วยสเต็ปด้วย
หัวทรงผมวัว
ผมแม่งโคตรเท่ คีมูจิ
เอาใส่เอาดิ
แม่ง
เอานี่มึงอย่าลืมมัดพร้อม
แม่งหมื่นกูนะสิหมื่น
มึงกับบ่จับเอาเลยแม่งเหยียบประคอคอหักเลยนะ
บ่นี่เหรอ
เออ
แม่งเอ้ยไปบ่ได้
มึงก็จับมือเอาดิจับออกเออ
มันก็สิรุดเลย
โหดไว้ประคอสิโดดออกเออ เออนี่บัดนี้ก็มัดไว้เอานี่
มาเตะ
เอออันนี้เราก็มัดใส่กับเสื้อเขียว
มาจากไหน มาจากไหนก็เดี๋ยว
เอามึงก็มัดทบหนึ่งก่อน
นี่เด้กูก็ไม่ใส่นิ้วเลย
เออ มึงเฮ็ดเป็นอันนั้นไว้เออตองไว้เออนั่นละ
ว่าเหยียบ
เฮ้ยปลาตายแล้วฮะเนี่ยฮะ
เดี๋ยว เอาแม่นเอาด้วย
ยายนะ ชิวะที่ไหน
วันตะนาน
วาดลงมานี่
ดุดนะ ของ
ผลงานของเรานะครับ มากับเซียนจิวะ นี่ครับ
อะไร
เชฟ
ก็แล้วไป
ผลงานครับ
ถ้าเชียนเนี่ยต้องดังไฟใส่พึ่งเลย
บ่มี
ป้า
ผลงาน
ประแดกเอซา
เดี๋ยวแสบดีอุ้ยเกือบกูกินหัวอาหารป่าเอาไหม
มันเสียนี่บ่วะ
ลิ้นมึงคือเราลิ้นปลากินยังบ่ตายมึงมากินปลาต่อ
สุดยอดเลยนะ
มีอาวุธปะ มาเด้อ
มาเด้อกินเขาเลยนะ
ขนมเส้นมันปลาโศกไง
บ้านแพงโอ้บริเวณเนาะบ้านเอียงก็
แค่ไปเด้อเด้อ
มาแม่โซโอ้
มาแม่โซ่
มาแม่โซกัน
เขาติ๊บได้แสบนี่
เสียลูกติ๊บแหละไม่ได้กิน
เอาสอนว่ามีวะนี่
โอ้แสดงว่าย่านไม่ได้กินปลาเลย
ไม่เข่าแห้งไง
อ๋อ
ไม่แห้งว่ะ
โอ้เสียดายข้าวหน่อยเนาะ
นี่บ่มีส่วนเลย
ว่าประเด็กไปใส่เนาะ
นี่ในตำหัว
ยังโจ้เข้าหน่อยว่ะ
บ่ละเต็มให้เต็มหน้าเลย
กี่บาทฮะนี่นะ
ผักครับ
อย่ามา เจ็บ
เบิ่งเด้อ
กับแก่ตกเลย
ทางนี้
เอากับแก่ตกเอ๊ะ
คันบ่ทันอิ่มนี่นะห้ำกระสอบนึง มึงได้เอาดิง่าย
นั่งนี่แหละเอ้า
เนี่ยง่ายกระสอบนะ
ครับผมสำหรับ EP นี้เราก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับผม
เอาเหมยไปใส่
สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม บ๊ายบาย